รู้หรือไม่การกินมะขามป้อมเป็นประจำจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับร่างกาย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY รู้หรือไม่มะขามป้อมลูกเล็กๆแบบนี้ แต่ประโยชน์ไม่ธรรมดาครับ สามารถดูแลร่างกายของเราได้ตั้งแต่หัวจรดเท้า จุดเด่นที่ผู้คนมักจะนึกถึงเมื่อเอ่ยถึงมะขามป้อมก็คือ เรื่องของวิตามินซีครับ เรียกได้ว่ามะขามป้อมเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูง ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับส้ม จะมีปริมาณวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง ยี่สิบ เท่าเลยทีเดียว เรามาดูกันว่ามะขามป้อมมีดีอย่างไร เริ่มจากข้อหนึ่ง อุดมไปด้วยสารอาหาร และเป็นแหล่งของวิตามินซีสูง มะขามป้อมเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากครับ อีกทั้งยังมีสารแทนนิน โพลีฟีนอล ซึ่งเป็นสารป้องกันการสลายตัวของวิตามินซี ทำให้วิตามินซีคงอยู่ได้นาน ไม่เพียงเท่านั้นมะขามป้อมยังอุดมไปด้วยสารอาหาร มีวิตามิน เอ วิตามิน บี สาม ธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส ประโยชน์ข้อที่สอง ช่วยในการดับกระหายได้ดี มะขามป้อมสามารถทานสดๆได้ โดยไม่ต้องนำไปแปรรูป เมื่อเรากัดมะขามป้อม น้ำมะขามป้อมที่ซึมออกมา จะช่วยแก้อาการคอแห้ง และช่วยดับกระหายน้ำได้ดีมาก สำหรับคนที่เดินป่าเป็นประจำ จะรู้สรรพคุณของมะขามป้อมข้อนี้ดี สรรพคุณข้อต่อมาแก้อาการไอ อาการเจ็บคอลดเสมหะ มะขามป้อม ประโยชน์ที่คุ้นเคยกันอีกข้อหนึ่งก็คือ ช่วยแก้ไอ แก้อาการหวัด ละลายเสมหะ รักษาอาการเจ็บคอ นอกจากนั้นยังช่วยในการบำรุงเสียงได้อีกด้วย ประโยชน์ข้อต่อมา แก้อาการท้องผูก และมีฤทธิ์เป็นยาระบาย มะขามป้อมถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่ช่วยแก้อาการท้องผูกได้ดีครับ เนื่องจากยางของมะขามป้อม มีฤทธิ์เป็นยาระบาย ช่วยทำให้ขับถ่ายได้ดีขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น มะขามป้อมยังช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งอีกด้วย อย่างที่ทราบกันดีว่ามะขามป้อมจะมีวิตามินซีสูง ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการบำรุงผิวพรรณ ชะลอการเกิดริ้วรอย และทำให้หน้าขาวใส ประโยชน์ข้อต่อมาแก้อาการผื่นคัน ผิวหนังอักเสบ ผลของมะขามป้อมสามารถช่วยในการบรรเทาอาการคัน แก้พิษน้ำร้อนลวก และช่วยในการรักษาแผลได้อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่เพียงเท่านั้น ในตำรายาไทยโบราณ มะขามป้อมถูกใช้เป็นส่วนผสมของยาหลายขนาดครับ เรียกได้ว่าบำรุงร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียว ทั้งเรื่องของการบำรุงเส้นผม บำรุงสมองดวงตาคอหลอดลมปอดหัวใจตับ กระเพาะอาหาร ลำไส้ผิวหนัง ลดความดันเลือด ปรับประจำเดือน และประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามครับ และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ